ค่ะสวัสดีค่ะแฟนเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันค่ะก็อยู่ที่ ห้องประชุมด้านหน้า ซึ่งอยู่ด้านหน้าห้องประชุมของพรรคพลังประชารัฐนะคะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ได้เดินทางมาถึง สภาผู้แทน รัฐสภาแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการนัดประชุมสสของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
เออลุงมาก่อนสสอีกอะ ถ่ายด้วยดีกว่า
ได้ค่ะ ค่ะซึ่ง ซึ่งถ้าเราเห็นภาพบรรยากาศภายในห้องประชุมของพรรคพลังประชารัฐนะคะก็จะเห็นบรรยากาศค่อนข้างที่จะว่างเปล่านะคะแม้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะจะเดินทางมาถึงแล้วแต่ว่าในส่วนของสสพรรคเองนะคะก็ยัง ยังมาน้อยอยู่นะคะที่มาแล้วนะคะที่จากที่เราเห็นนะคะก็จะมีในส่วนของนายไพบูลย์นิติตะวัน แล้วก็นายนิโรธสุนทร เลขานะคะ ประธานวิปรัฐบาลนะคะแล้วก็ โฆษก พรรคพลังประชารัฐนะคะที่ก็เดินทางมาถึงที่อาคารรัฐสภาแล้วนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่เมื่อสักครู่นี้เองนะคะนาย นิโรธนะคะซึ่งเป็นประธานวิป รัฐบาลค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนด้วยนะคะโดยได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็น การเตรียมความพร้อมในการสู้อภิปรายนะคะ ซึ่ง ก็มีความพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพบรรยากาศภายในห้องประชุมของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
เอาไปชั้น
น้องทันพี่ขอหน่อย ค่ะซึ่งภายในห้องประชุมนะคะก็ค่อนข้างที่จะ เงียบเหงานะคะสสยัง ยังมาน้อยอยู่นะคะก็มีประมาณสัก กว่าสิบคนได้นะคะ ก็จะเป็น แต่ซึ่งเมื่อพลเอกประวิตรเดินทางมาถึงนะคะก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะคะก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยนะคะ แต่ว่าทางสื่อมวลชนเองนะคะก็ยังรอสัมภาษณ์ พลเอกประวิตรนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการกำชับสสนะคะให้เข้าร่วมการประชุม และสิ่งที่เราต้องจับตาดูในวันนี้นะคะ ก็คือในส่วนของการนับองค์ประชุมนะคะว่า องค์ประชุมจะครบหรือไม่นะคะ ซึ่งหลายฝ่ายนะคะก็ยังคงเฝ้าติดตามดูอยู่แต่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะดิฉันได้มาที่อาคารรัฐสภาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ บรรยากาศนะคะก็ไม่ค่อยคึกคักนะคะ เหมือนครั้งก่อนๆนะคะ ก็ บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ นี่นะคะ ซึ่งพลเอกประวิตรนะคะยัง อยู่ในห้องรับรองนะคะ ที่เราก็จะเห็น ค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็คือก่อนที่พลเอกประวิตรจะเดินทางมาถึงนะคะ ประธานวิปรัฐบาลค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนถึงการเตรียมความพร้อม การประชุมอภิปราย ซึ่ง ก็ไม่ได้มีความกังวลนะคะ ว่าจะต้องมีประเด็นไหน ที่ทางฝ่ายค้านจะมีการอภิปรายเป็นพิเศษนะคะซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็ไม่ได้รู้สึกกังวลแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าในส่วนของรัฐบาลเองค่ะจะสามารถชี้แจงได้ในทุกประเด็นและที่ฝ่ายค้านนะคะได้มีการบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้นะคะจะเปิดแผล จะเป็นการเปิดแผลนั้นนะคะ นายนิโรธค่ะก็ บอกว่า เห็นบอกว่าจะเปิดแผลมาสามปีแล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะสามารถเปิดแผลได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่นายนิโรธนะคะซึ่งเป็นประธานวิปค่ะ ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะคะ และก็ในส่วนของ ในส่วนของ กวนของร้อยเอกธรรมนัสนะคะ ว่าจะ อยู่ สนับสนุน รัฐบาลหรือไม่นั้นนะคะซึ่งตอนนี้นะคะในกวนของร้อยเอกธรรมนัสที่มีสิบแปดสสนะคะไปอยู่พรรค เศรษฐกิจไทยนะคะก็ยังคงเชื่อนะคะว่าสสของพรรคเศรษฐกิจไทยค่ะจะยังสนับสนุน รัฐบาลอยู่ค่ะ ซึ่ง ประธานวิปนะคะก็ได้มีการพูดประมาณนี้นะคะก็ พูดบอกว่า เขาบอกว่าเขา สนับสนุนนะแต่แต่ว่าสิ่งนี้ค่ะเราก็ยังคงต้องจับตาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรจะมีการอภิปรายรัฐบาลหรือไม่นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนะคะ ซึ่งบรรยากาศด้านหน้าห้อง ประชุมของพรรคพลังประชารัฐเองนะคะ ก็มีบรรดาสื่อมวลชนนะคะที่มาเฝ้าสังเกตการณ์กันเป็นจำนวนมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสื่อมวลชนนะคะที่เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ที่บริเวณห้องโถงอาคารรัฐสภานะคะ ขณะที่บรรยากาศ ล่าสุดนะคะก็มีบรรดาสสของพรรคพลังประชารัฐนะคะที่ก็ทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องนะคะ และมาสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีในส่วนของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นสสนะคะของพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วก็เป็น เดินทางมาถึง ด้านหน้าห้องประชุมของพรรคแล้วนะคะ ก็คาดว่าเมื่อสสมากัน เยอะขึ้นนะคะก็จะ เริ่มประชุมได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็ได้เดินทางมาถึงห้องประชุมเช่นเดียวกันนะคะ และดูเหมือนว่าจะ เดินทางไปพบ พลเอกประวิตรที่ห้องรับรองก่อนนะคะที่จะเข้าไปยังห้องประชุมนะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์นะคะที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ถ้าหากพลเอกประวิตรนะคะ วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะจะมีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะคะทางเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะก็จะมีการรายงานให้คุณผู้ชมนะคะได้ทราบในโอกาสต่อไปด้วยนะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะที่น่าสนใจค่ะขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมข่าวสารจากเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะแล้วเราจะมีการรายงานสถานการณ์นะคะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะได้ทราบ ในโอกาสต่อไปค่ะตอนนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ